เพียงหนึ่งใจ ที่ยังไม่มีอะไรให้เธอ คนเพียงหนึ่งคน จะเอาใจละร้อยเป็นเพลงให้เธอ อาจไม่ถึงกับดีเลยหัวใจ บทเพลง ที่เป็นเพียงคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป นานเท่านาน นานเท่านาน
ยังไงชั่วอะไรครับ
ชั่วนิรันดร์ บทเพลงที่เป็นดาวทุกดวงเขียนเป็นช่วงทำนองขับขานจากทองและเรียงร้อยคำหัวใจ บทเพลงที่เป็นเพียงคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป นานเท่านาน